เดี๋ยววันนี้ผมพามาชม All New Euro โฟร์ ครับผมคันนี้มาจัด remap สเต็ปสามนะครับอันนี้ลูกค้าอัพเพิ่มจากสองเป็นสามนะครับผมอันนี้เป็นตู้ทึบ นะเป็นเครื่อง Euro โฟร์ นะ All New สามพัน Blue นะครับผมเรามาชมว่าเครื่องมีอะไรบ้าง อันนี้เป็น สามพัน วี เอส นะครับ ในห้องเครื่องก็มีชุดอินเตอร์นะครับผมแล้วก็เทอร์โบปากซีซีมีหัวฉีดปั๊มนะครับระบบน้ำมันเดิมนะครับผมคันนี้ มีเทอร์โบหัวฉีดปั๊มคลัตช์นะครับผมแล้วก็ remap นะในห้องเครื่องก็มีประมาณนี้นะครับ คันนี้ใส่ปากซีซีนะ นี่ใส่ยากตายไม่ใช่หรอวะ อ่า คันนี้ท่อออกหน้าเพลาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูคันนี้ใส่ยางหลัง เอ็กซ์ ซี ดี ครับ เอ็กซ์ ซี ดี รถล้อบรรทุกนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูอ้าวสตาร์ท นะสังเกตแหนบข้างล่างนะครับแหนบบรรทุกนะครับผม เสียงหวานเจี๊ยบ อ้าวปล่อยคลัตช์หอบ เฮ้ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงมาตากันดูว่าเป็นยังไงอ้าวสตาร์ทหน่อย โอเคเดี๋ยวเรามาชมคลิป test ออกตัวกันนะไป เลย เอ้าเอาเกียร์สี่โอ้ตายแล้ว All New สามพัน Blue จัด remap สเต็ปสามครับผมขอบคุณครับ